ห้า วิธีรับมือกับความเหงาสำหรับหนุ่มโสด วิถีสุภาพบุรุษ Gentlemen Story เรื่องราวดีๆของคนแมนๆ สำหรับคนโสดแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวยิ่งกว่าความเหงาอีกแล้วนะครับ ในมุมของผู้ชายเนี่ยมักจะถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอว่าพวกเขามีจิตใจที่เข้มแข็งมากพอที่จะรับมือกับความเหงาได้ดีมากกว่าผู้หญิง แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยผู้ชายก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีช่วงเวลาที่จิตใจของเขาอ่อนแอเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับหนุ่มโสดที่กำลังเหงา เราจะมาบอก ห้า วิธีที่จะทำให้หนุ่มโสดทั้งหลายรับมือกับความเหงากันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ลองจัดบ้านหรือห้องใหม่ดูสิ สำหรับผู้ชายหลายคนแล้วงานบ้านอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาถนัดที่สุดนะครับ แน่นอนว่าผู้ชายที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยก็มีเช่นกัน แต่สำหรับบางคนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อคุณเหงาหรืออยู่คนเดียวเมื่อไหร่ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเริ่มจัดห้องใหม่ หรือในระดับที่ใหญ่กว่านั้นก็คือการจัดบ้านใหม่ไปเลย ซึ่งไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรีโนเวทบ้านใหม่ทั้งหมดนะครับ แค่จัดมุมห้องใหม่ จัดเฟอร์นิเจอร์ใหม่ให้น่าอยู่มากขึ้นก็พอ เพราะการอยู่คนเดียวเนี่ยอาจจะสร้างความจำเจในชีวิต การจัดบ้านใหม่นั้นทำให้เราไม่ต้องจมอยู่กับบรรยากาศเหงาๆเดิมๆ และยังทำให้เราไม่มีเวลาว่างมากพอมานั่งเหงาอีกด้วยนะครับ ข้อที่สอง เลิกทำอะไรซ้ำซากจำเจ การทำอะไรซ้ำๆซากๆ คือศัตรูคนสำคัญสำหรับคนโสดเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยนั่งคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆที่เคยผ่านมากับคนนั้นคนนี้ และทำให้เราติดอยู่ในบรรยากาศเดิมๆ แต่ต่างกันตรงที่ว่าเราต้องทำมันทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว สิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ตกลงไปในกับดักที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เราก็ต้องเลิกทำอะไรเดิมๆ เหมือนตอนที่เคยทำในอดีต ไปกินข้าวในร้านที่ไม่เคยไป ไปทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำ ออกจาก safe zone ให้ได้ ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าการ move on ก็ได้นะครับ ข้อที่สาม ตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง โปรดจงจำไว้ให้ดีนะครับ ว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน โอเคแหละ เราอาจจะรู้สึกเหงาๆซึมๆบ้างก็ได้ แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับมันนานนัก ข้อดีสำหรับการอยู่คนเดียว คือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน ในตอนที่ยังไม่โสดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการลดน้ำหนัก เป้าหมายในการเก็บเงิน หรือเป้าหมายในการเรียนรู้เรื่องภาษาต่างๆ เพราะนอกจากจะเป็นการลองทำอะไรใหม่ๆ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองแล้วเนี่ย เรายังได้ทักษะใหม่ๆติดตัวเพิ่มอีกด้วยนะครับ ข้อที่สี่ ทำความรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ต้องยอมรับว่าการที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันทำให้เราไม่เหลือเวลาที่จะเรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้นฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้นบางครั้งเนี่ยเราอยู่กับคนอื่นมากไปจนลืมที่จะสำรวจตัวเองว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรบางครั้งก็ต้องฝืนใจทำสิ่งที่ไม่ชอบจนกลายเป็นความเคยชินและลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงของตัวเองคืออะไรกันแน่การอยู่กับคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่หลายครั้งที่เรารับฟังและอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นมากจนเกินไปจนลืมที่จะรับฟังความคิดเห็นจากหัวใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ลองสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดและพาตัวเองไปทำสิ่งที่ชอบและดื่มด่ำกับมันให้ถึงที่สุดเลยนะครับถ้ายังหาคำตอบไม่ได้ว่าตัวเองชอบอะไรที่สุดก็ค่อยๆอาศัยการอยู่คนเดียวนี้หาความต้องการของตัวเองให้เจอแล้ว enjoy กับ moment เหล่านั้นกับตัวเองแบบฟินๆไปเลยนะครับ ข้อที่ห้าเปลี่ยนความคิดให้ได้ว่าเราเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าการมีคนรัก หลายๆ ครั้งเรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและถูกทอดทิ้งให้เจอกับเรื่องราวแย่ๆเพียงคนเดียวและคิดว่าเราเลือกอะไรไม่ได้เลยทำได้แค่ก้มหน้ายอมรับว่าเราไม่มีค่าพอที่จะใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนและจมดิ่งไปกับความเศร้านั้นจนกลายเป็นคนที่หาความสุขในชีวิตไม่ได้แต่จริงๆแล้วการอยู่คนเดียวเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันนะครับเราอาจจะเหงาบ้างแต่เราก็สามารถหาความสุขอื่นๆในชีวิตได้ไม่จำเป็นต้องลดทอนคุณค่าของตัวเราเองอย่าคิดว่าเราถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวแต่ให้คิดว่าเราเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนสามารถเลือกเส้นทางในชีวิตของตัวเองได้ว่าเราเลือกที่จะมีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากกว่าการที่จะมานั่งโทษว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับใครเลยเพราะทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเองนะครับจำไว้ให้ดีเราเลือกได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ และนี่คือห้าวิธีรับมือกับความเหงาสำหรับหนุ่มโสดนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่การหาความสุขเข้าตัวให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เราควรมองเห็นความสุขที่เรามีมากกว่าเพราะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้มันได้อีกแล้วคนที่มีคู่ก็อาจจะมีความสุขในแบบของเขาแต่มันไม่ได้แปลว่าการมีคู่จะสร้างความสุขให้พวกเขาเสมอไปเขาอาจจะมีความทุกข์ในการใช้ชีวิตคู่ที่ทุกข์ใจยิ่งกว่าการอยู่คนเดียวของเราด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วรสชาติของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้หอมหวานและมีความสุขเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่เพราะว่ามันมีหลากหลายด้านหลายมุมมันจึงทำให้ชีวิตของเรามีสีสันมากขึ้นการอยู่คนเดียวก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในชีวิตอย่าคิดว่าการอยู่คนเดียวแปลว่าเราไม่มีค่าแต่จงเป็นคนโสดที่มีความสุขและน่าอิจฉาที่สุดในโลกเราไม่จำเป็นต้องออกไปตามหาผีเสื้อขอแค่ดูแลสวนของเราให้ดีเดี๋ยวผีเสื้อก็จะมาหาเราเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า วิธีรับมือกับความเหงาสำหรับหนุ่มโสด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวิถีสุภาพบุรุษและ Facebook Fanpage วิถีสุภาพบุรุษด้วยนะครับ Gentlemen Story อี พี น่าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ